สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนหนังสติ๊กนะครับราคา 1,190 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ 1,190 บาทเท่านั้นนะครับ พิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่โอนก่อนนะครับจ่ายแค่ 1,000 เท่านั้นนะครับ โอนก่อนจ่ายแค่ 1,000 นะครับจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะโอนเงินก่อนนะครับส่วนลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางก็ราคาเดิมนะครับอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับ เป็นระบบไกสแตนเลสนะครับไกล้มนะครับมันจะล้มไปจนเป็นแนวนอนนะครับดูนะครับ มันจะส่งลูกได้ดีนะครับมี safe นะครับไกสแตนเลสกรงไกสแตนเลสรางสแตนเลสนะครับยาว1.20 เมตรนะครับ ไม้เป็นไม้กระถินเทพานะครับ อุปกรณ์ที่ให้ไปก็จะมียาง1เส้นนะครับแล้วก็หนังรอง1อันนะครับแล้วก็ลูกแก้วไปประมาณ 4-5 ลูกนะครับเพื่อให้ไปลองใช้งานนะครับก็ส่วนลูกแก้วพวกยางหนังรองอะไรพวกนี้ก็หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปก็มีเยอะแยะครับไปหาซื้อกันเอานะครับ1,190 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ 1,000 โอนก่อนนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อมาได้2ช่องทางนี้นะครับ มาดูการทดสอบนะครับความแรง เป้านะครับเป็นขวดโซดานะครับ เป้าเป็นขวดโซดา นี่ครับ ตรงนี้ครับขวดโซดาสิงหนาๆเลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะแตกไหมนะครับ กระจายเลยนะครับ ขวดที่2นะครับผมจะยิงเป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ ระยะที่ผมยืนไปถึงตรงที่ยิงนะครับประมาณ19นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ11ประมาณ11 11 12 9นะครับ ไปถึง กระป๋องน้ำอัดลมที่ตั้งไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป้าที่เป็น ขวดโซดาก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ มาดูการทดสอบขวดที่2กันนะครับ เนี่ยครับ ปลิวไกลไปเลยนะครับ